คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชค พารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมนะครับสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับกับสูตรเจาะสามตัวนะครับก็เข้าทุกงวดนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับผมเลขที่ออกนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับมิถุนายนนะครับ เลขที่ออกนะครับ ห้า ห้านะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สามนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ห้า ห้านะครับศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ สำหรับสูตรเจาะที่แอดมินให้ไปนะครับเจาะเข้านะครับทั้งตัวเบิ้ลนะครับนี่นะครับ เจาะห้านะครับเข้าศูนย์ ห้านะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับสายเจาะนะครับเจาะสี่ไม่มานะครับงวดนี้มาแค่เลข ถ้าเป็นหนึ่ง สี่ก็คงจะแจ๋วเลยนะครับ ก็มาแค่ห้านะครับ ศูนย์ ห้านะครับเลขล่างนะครับ โอเคนะครับสำหรับเบิ้ลหกไม่มานะครับไม่มานะครับก็มาเข้าเลขเบิ้ลอยู่นะครับ เลขเบิ้ลก็ให้แค่สามชุดนะครับก็คงจะโชคดีกันนะครับ แอดมินให้เบิ้ลไปนะครับห้า ห้านะครับผมสี่ สี่แล้วก็หก หกนะครับก็เข้าเลขเบิ้ลนะครับห้า ห้านะครับสำหรับแนวทางเว็บรัฐบาลลาวนะครับจะเอาห้า ห้านะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับแนวทางเว็บไทยนะครับก็จะเอาศูนย์ ห้านะครับ เป็นเกณฑ์ล่างนะครับเลขที่ออกห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สามนะครับเลขสามตัวบนนะครับห้า หนึ่ง สามนะครับก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับตัวรองนะครับ ให้เจ็ด ห้า สามนะครับ ให้เจ็ด ห้า สามเกือบนะครับ นี่คือตัวรองนี่คือตัวเด่นนะครับ หก สี่ สี่นี่คือตัวเด่นนะครับผมนะครับ สรุปนะครับผมสรุปแนวทางเดือนเมษายนนะครับแอดก็สรุปว่าให้เข้านะครับ สี่งวดซ้อนนะครับผม ตั้งแต่สามวันพฤหัสนะครับวันที่สาม เจ็ดวันจันทร์นะครับ วันที่สิบเอ็ดหลุดนะครับ วันที่สิบสี่เข้านะครับ เข้าเก้า สามแล้วก็ห้า สี่นะครับ แล้ววันพฤหัสนะครับมาเข้านะครับห้า ห้ากับศูนย์ ห้านะครับผม ก็ยังไม่พลาดนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับ ห้าครั้งแล้วนะครับผมสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับแอดมินก็เจาะไปตามสูตรตามตารางนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมก็ได้เลขวิ่งมาแล้วนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก็ให้เลขวิ่งไว้ดูกันเลยนะครับ สามตัวนะครับ เลขวิ่งงวดนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่นะครับ ศูนย์นะครับ ห้านะครับหนึ่งนะครับ สำหรับสนใจวิ่งนะครับนี่นะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับ ในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับจะให้ไว้ก่อนเลยนะครับไว้ชมนะครับศูนย์ห้าหนึ่งนะครับสิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมยนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับผมแอดมินก็จะให้ไว้เลยนะครับสำหรับงวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องด้วยนะครับนะครับวันนี้ก็เฮงปังๆนะครับทั้งฮานอยนะครับฮานอยก็ให้เด่นศูนย์รูดศูนย์นะครับก็เข้าทั้งสี่นอยนะครับ เข้ารอบเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เข้าทั้งสี่นอยนะครับผมก็มาเข้าลาวต่อนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับแอดมินก็จะขอพยายามทำหน้าที่นะครับเจาะตัวเลขให้แม่นๆนะครับผมให้พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็พลาดโต๊ดนะครับผมแต้มเดียวนะครับเลขออกหนึ่งห้าสามได้เจ็ดห้าสามนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ